ชีวิตประจำวันของวิถีคนอีสานบ้านเราบ่มีหยังหลายพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดหาเฮ็ดแนวกินแนวอยาก ตำน้ำพริกนี่ล่ะ แนวง่ายง่าย หาผักนำรั้วนำสวนมาต้มแจ่วเนาะ สิตำน้ำพริกหนุ่มจ้ะพี่น้อง ย่างพริกแล้วก็สิมาลอกพริกลอกกระเทียมเนาะ แต่ว่าน้ำพริกหนุ่มนี่บ่ได้ใส่หอมเด้อจ้ะ ใส่แต่กระเทียม สูตรของข้อยเองล่ะ ย่างแล้วก็มาตำจ้ะ บ่ต้องไปสับไปหยังเลยเด้อ ตำมันจั่งสิเป็นแบบเส้นเส้นแบบมันก็สิดูแบบน่ากินนะ ถ้าเราสับแล้วมันก็สิเป็นมนมน ตำให้มันละเอียดเลยจ้ะ ได้ที่แล้วจ้ะ นี่ผง ผงนัวจ้ะ ผงนัวลงไป เหยาะน้ำปลานิดหน่อย บีบมะนาวจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ น้ำพริกง่ายๆ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่ชามใส่ถ้วยไว้เลย นี่สีสันน่ากินบ่คะ แต่ว่าเผ็ดอยู่เด้อจ้ะ ซิมเบิ่งแล้วมันเผ็ด บักพริกมันน่าสิแก่นะ แต่ก็ต้องมีความเผ็ดเนาะมันจั่งสิแซ่บ น้ำพริกหนุ่มจ้า กินกับไข่ต้มปลาทูทอด ผักนึ่งเก็บในสวนจ้า